สาม เรื่องน่าทึ่งของ Superfloss ที่คนจัดฟันและคนอื่นๆ อาจไม่เคยรู้ สำหรับคนที่กำลังจัดฟันมีรีเทนเนอร์แบบติดแน่นหรือใส่สะพานฟันคงเข้าใจดีว่า การใช้ไหมขัดฟันแบบธรรมดาเป็นเรื่องที่ท้าทายและน่าหงุดหงิดเพียงใด อุปกรณ์เหล่านี้ทำให้การทำความสะอาดซอกฟันกลายเป็นเรื่องยากลำบาก แต่คุณรู้หรือไม่ว่ามีเครื่องมือที่ถูกออกแบบมาเพื่อแก้ปัญหานี้ โดยเฉพาะนั่นคือ Superfloss Superfloss ไม่ใช่แค่ไหมขัดฟันทางเลือกแต่มันคือเครื่องมือที่ถูกออกแบบมา อย่างชาญฉลาดเพื่อปฏิวัติการดูแลสุขภาพช่องปากของคุณคลิปนี้จะเปิดเผย สาม หลักการสำคัญเกี่ยวกับไหมขัดฟันชนิดพิเศษนี้ที่จะมอบกลยุทธ์ใหม่ ในการปกป้องสุขภาพฟันและเหงือกของคุณให้แข็งแรงอย่างเหนือชั้น หนึ่ง ไม่ใช่แค่ไหมขัดฟันธรรมดาแต่มันคือสามเครื่องมือในเส้นเดียว ความพิเศษอย่างแรกของ Superfloss คือการออกแบบทางวิศวกรรมอันชาญฉลาดที่รวมเอาเครื่องมือทำความสะอาดสามชนิดไว้ในเส้นเดียวทำให้สามารถรับมือกับความท้าทายทางคลินิกที่แตกต่างกันสามรูปแบบได้อย่างครบวงจร ปลายแข็ง ส่วนปลายสุดของไหมถูกทำให้แข็งทำหน้าที่เหมือนเข็มนำได้ช่วยให้คุณสามารถสอดไหมเข้าไปใต้ลวดจัดฟันรีเทนเนอร์แบบติดแน่นหรือใต้สะพานฟัน ได้อย่างง่ายดายและแม่นยำ ส่วนฟูคล้ายฟองน้ำถัดเข้ามาคือส่วนของไหมที่มีลักษณะฟูนุ่มคล้ายฟองน้ำ ถูกออกแบบมาโดยเฉพาะเพื่อทำความสะอาดบริเวณที่มีช่องว่างกว้างๆเช่น รอบแบร็กเก็ตจัดฟันหรือใต้ท้องสะพานฟันความฟูของมันช่วยขจัดคราบพลักและเศษอาหารได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไหมขัดฟันแบบปกติส่วนสุดท้ายคือไหมขัดฟันแบบมาตรฐานใช้สำหรับทำความสะอาดซอกฟันที่ชิดกันและบริเวณใต้ขอบเหงือกเหมือนไหมขัดฟันทั่วไป นี่คือสุดยอดของการออกแบบเชิงจุลภาคที่แก้ปัญหาสามอย่างที่แตกต่างกัน การร้อยผ่าน การทำความสะอาดพื้นผิวที่กว้าง และการทำความสะอาดซอกฟันที่แนบชิด ได้ด้วยเครื่องมือเพียงชิ้นเดียวอย่างสง่างาม สอง ไม่ได้มีไว้สำหรับคนจัดฟันเท่านั้นแต่ยังจำเป็นสำหรับสะพานฟันด้วย หลายคนมักเข้าใจว่า Superfloss ถูกสร้างมาเพื่อคนจัดฟันโดยเฉพาะ แต่ความจริงแล้วประโยชน์ที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งของมันคือการดูแลสะพานฟัน ซึ่งเป็นจุดที่คนส่วนใหญ่มักมองข้ามไป สะพานฟันจะสร้างช่องว่างเล็กๆระหว่างเหงือกกับตัวฟันปลอม พังทิก ซึ่งเป็นพื้นที่ที่แปรงสีฟันเข้าไม่ถึงโดยสิ้นเชิงช่องว่างที่มืดและอับชื้นนี้จึงกลายเป็นแหล่งหลบภัย ชั้นเยี่ยมให้แบคทีเรียที่เป็นอันตรายเจริญเติบโตนำไปสู่การอักเสบของเหงือกอย่างรุนแรงและปัญหากลิ่นปากได้ Superfloss คือเครื่องมือที่จำเป็นอย่างยิ่ง ในการทำความสะอาดบริเวณนี้ โดยใช้ปลายแข็งสอดเข้าไปในช่องว่างระหว่างเหงือกกับใต้ท้องสะพานฟันจากนั้นดึงส่วนที่เป็นฟองน้ำและไหมขัดฟันปกติ เพื่อทำความสะอาดแนบไปกับขอบเหงือกให้ทั่วถึง การทำความสะอาดใต้สะพานฟันเป็นประจำจึงไม่ใช่ทางเลือกแต่เป็นสิ่งจำเป็น อย่างยิ่งยวดในการรักษาสุขภาพเหงือกและฟันโดยรอบให้แข็งแรง สาม เทคนิค C-shape คือหัวใจสำคัญของการทำความสะอาดล้ำลึก การมีเครื่องมือที่ดีเป็นเพียงครึ่งหนึ่งของความสำเร็จอีกครึ่งที่สำคัญไม่แพ้กัน คือการใช้เทคนิคที่ถูกต้องและสำหรับ Superfloss เทคนิค C-shape คือกุญแจสำคัญที่เปลี่ยนจากการทำความสะอาดธรรมดาไปสู่การปกป้อง สุขภาพเหงือกในระดับสูงสุด ทำไมเทคนิคนี้ถึงสำคัญ เพราะร่องเหงือกคือ เขตปลอดภัยของแบคทีเรีย ซึ่งเป็นบริเวณที่แปรงสีฟันทั่วไปไม่มีทางเข้าถึงได้เลยการปล่อยให้คราบพลักสะสม ในบริเวณนี้คือสาเหตุโดยตรงของโรคเหงือกอักเสบเทคนิค C-shape จึงไม่ใช่แค่นิสัยที่ดี แต่มันคือขั้นตอนที่ขาดไม่ได้เด็ดขาดในการกำจัดแบคทีเรีย ณ จุดกำเนิดของโรค วิธีการใช้เทคนิค C-shape ให้มีประสิทธิภาพสูงสุดมีดังนี้ หนึ่ง โอบไหมขัดฟันเมื่อสอดไหมเข้าระหว่างซอกฟันแล้ว ให้โอบไหมรอบฟันซี่หนึ่ง จนเป็นรูปตัว C ที่แนบสนิทกับผิวฟัน สอง ขยับขึ้นลงขยับไหมขึ้นลงเบาๆไปตามความโค้งของฟันตรวจสอบให้แน่ใจว่า ไหมได้เลื่อนลงไปใต้ขอบเหงือกเล็กน้อยเพื่อกวาดคราบพลักออกมา สาม ทำซ้ำอีกด้านโอบไหมเป็นรูปตัว C กับฟันซี่ข้างเคียงและทำซ้ำขั้นตอนเดิม การใช้เทคนิคนี้อย่างสม่ำเสมอคือการเข้าไปทำลายแหล่งซ่อนตัวของแบคทีเรีย ในจุดที่อันตรายที่สุดซึ่งเป็นการลงทุนเพื่อรอยยิ้มที่แข็งแรงและสุขภาพช่องปาก ที่ดีเยี่ยมในระยะยาว Superfloss ไม่ใช่เป็นเพียงไหมขัดฟันแต่เป็นนวัตกรรมที่มอบกลยุทธ์ที่เหนือกว่า ในการดูแลสุขภาพช่องปากที่ซับซ้อนจากการออกแบบ สาม อิน หนึ่ง อันชาญฉลาด ความสามารถในการจัดการจุดบอดใต้สะพานฟัน ไปจนถึงเทคนิค C-shape ที่พุ่งเป้าไปที่การทำลายแหล่งสะสมของเชื้อโรคทำให้มันกลายเป็นเครื่องมือที่จำเป็นสำหรับทุกคนที่ต้องการยกระดับการดูแลรอยยิ้มของตนเอง เมื่อเครื่องมือที่ใช้มาพร้อมกับเทคนิคที่ถูกต้องการดูแลรอยยิ้มของคุณไม่ได้ขึ้นอยู่กับความพยายามที่มากขึ้น แต่ขึ้นอยู่กับความรู้ที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นต่างหาก สุดท้ายก่อนจะจากกันไปฝากสนับสนุนช่องเพื่อที่จะได้นำสาระดีๆมาบอกต่อตามลิงก์ด้านล่างด้วยนะครับขอบคุณครับ